นะครับวันนี้มารับเชิญอยู่ที่วัดหลวงพ่อโตนะครับ และก็วันนี้ก็มาช่วยทางวัดด้วยนะครับ เพราะว่าในส่วนตัวผมเองผมมีความสนิทสนมกับคุณแม่เขา และก็น้องแอมเนี่ยมาทำการแสดงที่ในตำบลบางป่าเนี่ยหลาย ๆ ครั้งมีคุณพ่อบุญธรรมอยู่ที่นั่น และอีกสักท่านหนึ่งนะครับที่ลืมไม่ได้คือร้านปราโมทการเกษตร ท่านให้การส่งเสริมและสนับสนุน เสียงตบมือดังๆสักต้นแล้วครับน้องแอ้มชลธิชาจากแกรมมี่โกลด์ครับ
สาวยโสธรใจอ่อนอย่าน้ำตาไหลเคยเดินยังไงปีกลายงานบุญบั้งไฟวิมานสวนแทนแงนเบิ่งองค์นาคผู้องค์คันคาแต่บ่เห็นแฟน อยากผูกหัวใจใส่บั้งไฟแสนตกลงดินแกนเด้ ใจ น้องแอมชลธิชาสวัสดีค่ะ แดนหกยามฝนตกอำเภอ นอนเพียงสะเอิญจนเป็นเจิงเก่าคักแน่นอนบ่เห็นผู้บ่าวไอ้ยาวๆตัวน้องมารอบ่รู้ตนน้องบ่เจ้าผู้รอตะละลอรอรอเดี๋ยวเบิ่งคนน้องเสียงจงตรวจบังไฟแสนน้องเนียงคอแงนเนี่ยบ่แม่นเมื่อก่อนที่ผ่านมามันเสือบ่ได้สาดผู้ชายอ่อนทางว่าจะสั่งแม่น้ำทาง มาเว้าสัญญาให้เอาคืน
ขอให้ท่านมีความสุขนะครับน้องแอมชลธิชาแกรมมี่โกลด์ เอาข้างล่างขอเสียงหน่อย
เสียงดังตังดังตังดังตังกะละว่าดังตังที่มาลงบ่มาคนเป็นสนันเสียงดังตังที่มาลงบ่มาคนเป็นสนันคือพยาไฟแตกตัวก็เลยยังสดใสคือจังไงละจด แต่ต้องใจเจ็บของไหลน้อยหลังข้างไหลเพียงใส่น้ำน้องเที่ยของน้องมาพังเป่าของเปิ้นพ่อกระเทินจะเบาไอ้นั่นเก่า เห็นบังไฟแสนตัดหา3 2 1ไป อยากโหหัวใจใส่บังไฟลอยลอยน้ำนอนลาลาลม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 มีฝ่าดังมาลมโตลาลาลอยลอยไปจอดฟังใจอายตกลงสายเที่ยวเบาอยู่จมลงคารมบ่สม โอ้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  สาวยโสยโนยโน เห็นพี่น้องสั่งตามวันเดิน ใจสะเทือนบ่มีหมองห่วง ลมนวลแน่ใจนะ หางานไหลกลางสวนแห บ่เห็นแฟนของน้องคนเก่าใจเหงาหากเขามันหวนใจเหงาหากเขามันหวนใจลำเพิงไหลลึงไหลลองไหลเงาลงสีของน้อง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 ลงออกฟังใส่เสียงอยากลองเสียงหัวใจบ่นอใส่หัวบังไฟเต็มจุดไปประโยชน์บังใจของไอ้กับหัวใจมันสั่น น้องเจ็บจนจางโอ้ยลืมไป เอาป้อนพี่น้องป้อน ไปกันต่อค่ะในช่วงนี้ ร่วมสนุกด้วยกันได้นะคะ อาพร้อมสิไปโกนผู้น้ำกันละบอกค่ะ
ความสุขต่อเนื่องกับน้องแอ้มชลธิชาแกรมมี่โกลด์
เสียงกระเบาเบา ใจหอนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงตำดวงน้องเป็นห่วง เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกายนัดไว้แล้วทำไมไม่ มา ได้ยินเสียงมีหกนกกาฟังเธอหาเหมือนว่าจะ อารมณ์สนุกด้วยกันได้นะคะ มองดูฟ้าภูเขาในใหญ่น้องมาในวันบอกอันนึงตั้งแต่ยังไม่ตอบราวันไอ้พ่อไว้ใจแค่คงมองเห็นคอยก็หน่อยก่อนใหญ่ยังหา ไอ้แนมไปก็บ่เห็น เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มกายาทั้งน้ำตาไหลอาบลินลง คิดหอดแน่อ้อยกอดแกบรรจงพบแขนนวลอนงคืออยู่ดงพงไพร กราบไหว้ องค์หลวงพ่อหล่อรวยให้กันช่วยความรักระยืนยาวอุกใจเด้ความหักมาลงข่าวย้อนผู้บ่าวเข็มมาราใจดำ อายบ่จำเลยบ่สัญญา นัดน้องมาครบรอบ1 ปี อายเอ้ยสั่งบ่มีสีลี สายลมดีๆน้องนี่ยังเฝ้าคอย เอาพร้อมกันค่ะ คอยนับปล่อยเดินหูเดินหามาจากบ่แรงปากแฟนกันดูแล้วไปโทษสาวเดินทางไกลโอ้มาใจหลายแน่ดังดอกลงไหนต้องดังมาบ่อยๆมาละว่าบ่อยๆใจมาหอยแม่แม่เองของลงต้องให้ใจ อยู่ไหนน้องร้องส่งส่งลังน้องดงตามป่าตามดอนสาวผู้เบาลงมาพวกยังมาได้เกินมาละอ่อนมาก่อนความแก้วอ่อนมาก่อนความแก้วอ่อนที่เพิ่งสอน อายคนมองยงเอาพร้อมกันจ้า สายลมตอนผู้ดังตามสายลมตอนผู้ดังตามคำผู้คำมันไอ้น้อดังถึงเสียงห้องสังน้องห้องยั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 งได้ยินเอิญแน่บ่น้องน้องมารอพี่ใจเดียวขันฟ้าอย่าให้พี่มาให้เคยมาดังที่เมืองเดิมที่เมืองเดิม อันยาวไปค่ะในช่วงนี้ อาข้าที่ผาแต้มก็แล้วกัน
สนุกกันต่อ ให้ท่านมีความสุขครับน้องแอ้มชลธิชาแกรมมี่โกลด์ กับคนรักปราโมทการเกษตรนะครับ
อาทิตย์ขึ้นไรในสยามวิวงามงามเมื่อนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่ลำพวงไม่ว่า สาวของเจียวเมื่อนี้คนรักลา ถึงเรื่องว่ามันเบิดแหงลาลอย มีไม่จอยพอสมรอของทางคำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยไผว่าเสียหายน้ำตาจะเสียบ่น้องคอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบอกเป็นเนื้อ
เอาต้นสีเรา
ยืนคอยท่า เวลยินพาอาศัยขึ้นคำเด่นแน่แน่พวกเรามันระเลือไหลนัดดอกไม้มีไม้ความเย็นเอินมาแฟนมันกันเรื่องราคนมันอาน้ำตาไหลหลังพี่น้องฟังลงว่าสมน้องอาแพ้ ตะวันแดงหัวรักวันใหม่ ผ่าแต้มสดใส หมอกไกลงามตา มีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้ห่างพังถ่ายรูปบ่เป็นทางใจบ่มันแต่มันคือสีแต้มตา เห็นไหมบางอย่าง ได้แน่นอนไหลชา หมดความหมายถึงมองคืนแสงความฮักเบิดแรงมาลาลอยทาง ใจ ภาพเขียนเสีย3,000 ปีบ่เลี้ยงหายแต่ใจคนบ่ทันดนก็เปลี่ยนไปเบิ่งเรื่องของกันลาวไทยน้ำตาไหลลงดาว ลงหนาวตั้งหัวใจตึงลงหนาวละตั้งหัวใจตึงละท้องจะดึงกระเด็นอายไปอยู่ถ้าผู้มันปวดเจ้าเจ้าหนาวอ่อนเติมใส่กันมีคนประกันไล่โลกไปโอยืนข้างพอแซ่บมีวันช่องไอจะดังฉันมองเห็นได้ คนเห็นหา ฝากใจ เจ็บหลาย
เจ้าหน้าที่ช่วยดูรถให้สดใสเข้าหลังเวทีด้วย รถเบนซ์นะครับตองสี่
ดอกจานประหารใจค่ะ
ให้ท่านมีความสุขต่อเนื่อง ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย วันนี้ขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะครับ ร้านปราโมทการเกษตรพี่อ๋อย
ดอกจานบานแล้วจนห้องนา ต้นเดือนกุมภามีนาเมษายนเกิดหอดไอ้เบาคนจนที่เคยยืมต้นดอกจานบานใจ ดอกจานบานเมื่อปีกลายน้องยังจำได้ใต้ต้นกระโดดสัญญา
ถ่ายรูปไปหน่อยถ่ายรูปไปหน่อย
อยู่ข้างกองโคนน้ำตาเจ็บเลยคิดถึงคนรักเดิม อยู่ใส่ น้องขอคอยทาง อายบ่มาสัญญาเพิ่มเติมดอกจานบานกลางมุมเดิมน้องยังคอยเดิมสบตาสังมาเลย รักวันไหนหัวใจคนเก่ารักวันไหนหัวใจคนเก่าเลยมานั่งโศกเก่าแล้วคอยอายอยู่นะเดี๋ยวมึงบ้านป่าเพียง เป็นหมอนหัวใจเคยลงลึกเอาไปใจเฮ็ดจังได้หัวใจหัวแดงเฮ็ดจังได้หัวใจหัวแดงเห็นดอกจานสีแดงงามเสาคำเก็บแบ่งคำไอ้เบาของไอ้สัญญาไอ้บอกย้ำว่าแบ่งลาทั้งว่าเก็บดอกจานเพื่อใส่มือของน้อง หอบดอกไม้หัวใจซึ่งกัน เก็บดอกจานมันในสัญญา จักระจักเรไรร้องมา ควายน้องกลางนาจอบเป็น ยา คำบ้านคือรักบริสุทธิ์แล้วมาสะดุดหยุดลงตรงนั้น ปีนี้กลางทุ่งดอกจานเลี้ยวมารองกันเดียวได้ไรไป ลืมดอกจานที่บ้านกลางทุ่ง
จังหวะด้วย
ไปเพลินในกรุงเสียแล้วละน้องไม่เอากลาไปเอาใจผู้ใดน้องที่คนบ่สองรอข้างกลางนา
ขอให้มีความสุขนะครับนี่คือศิลปินเบอร์หนึ่งอยู่ที่
ยังไปดาละสัญญาหมองโตยังไปดาละสัญญาหมองเก่าผู้ใดมาอ้อยเบาไปทางน้องบ่สนหนีบ่พ้นความเก่าความหลังย้อนความหมายแค่มาหักในใจ ไอ้ปันใจไปให้ใครครอบครองปล่อยให้ทุ่งทองมามองเป็นทุ่งแล้ว ถึงยามดอกจันสีแดง ใจสะแลงแกล้งทรมาน คอยวันละหลายปีบนห้องคอยวันละหลายปีบนห้องดอกจานบานแล้วอลนถึงคนนักแล้วกันปานจากปวดใจของแข็งจะมาทานน้องเป็นทั้งทาง อดีตรักไปหนจากป่า สา
สำหรับจังหวะหวานด้วย
รน้องเอ๋ย ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับเจ้าภาพนะครับร้านผักการเกษตร ว่าที่ร้อยตรีประพลแปลงชมฉิน ท่านอดีตสจศรีประภาแปลงชมฉินด้วย
ขอบพระคุณค่ะ อีกหนึ่งผลงานเพลงสุดท้ายในมือนี้ก็แล้วกันนะคะ ขอบพระคุณท่านเจ้าภาพและพี่น้องชาวสมุทรปราการทุกท่านนะคะ
ให้ท่านมีความสุข
ขอบพระคุณค่ะ จับขึ้นมาเองนะ ความรักรักผมเมื่อตอนลมหนาวมองเห็นขาวเบาเรื่องสีทอง อายเคยให้สัญญาจะมาเกี่ยวข้าวกับน้องก่อนเดือน12ลมลงคอยจ้องมองทางตา ใครเขาบอกแกมีแฟนสุขสม ท่ามกลางสะดงมีโคกอย่างทาง น้องต้องยืนเดียวได้ข้างกายมีแค่บอกไปอยากรู้ใจคนเสียจับไปยัง บ่จำสัญญา สัญญานะพี่ สัญญานะพี่เอาไปกันโยกข้างคอยไอ้สบานน้องมาจะจอยลงเขาน้ำท้อกระดับหน้าแล้วเราสั่งแล้วพักไอ้ไก่ห่างบอกว่าไปหารับจ้างเสร็จแล้วเสียไว้ขึ้นน้องมาเยินสั่งสอเจ้าขดอระไอ้กลางทงเจ้าเขาไอ้ก็ยังพอเพิ่มลองเคยอยู่ฝั่งไหน เก็บไปหอดกับคนลือเขาแก้วบาดมือจนมีน้ำตาเขาบอกว่าอายอยู่ในเมืองหลวงเดินหน้าลอยหน้าลอยตา ไปสาวเข้าบ้าน อายคงเลือกสิน้องสัญญาของอดอเห็นว่าน้องเส ผมเกี่ยวข้าวดอรออายพาใจกับเธอ ผมเกี่ยวข้าวดอรออายพาใจกับเธอ ถ้ามีคนหนึ่งช่วยส่งข่าวมาให้รู้ตัว อย่าตัวให้นางคอยปั่นจอยอย่าตัวให้นางคอยปั่นจอยเจ้าพอดอรอไอ้มิดเมไอ้บ่เบาบ่เดียวมาดังเจ อยากบอกผู้เบาหักเกี่ยวกับไปน้ำตาไหลออกตาปล่อยบักหักผสมจะแดงลองไปสีเสือในใจน้อง ละบอกน้อง ละบอกไอ้เอ๋ย ขอบพระคุณค่ะ
เต็มคาราเบลเลย
ขอบพระคุณค่ะ
นะครับ วันนี้ขอบคุณน้องแอ้มด้วย และก็ขอบคุณนะครับลูกศิษย์ของท่านพ่อพระครูกรวัฒนธรรม
ขอบพระคุณสุขุสุคนนะคะ
และก็ขอบคุณร้านปราโมทการเกษตรด้วยน้องแอ้มมีข่าวดีนิดหนึ่ง น้องแอ้ม
ค่ะ
มีข่าวดี วันที่7พฤศจิกายนปีหน้าหาเต็มวงที่บางปลา
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ลงคิวไว้ด้วยนะ ครับ
ค่ะวันนี้นะคะน้องแอ้มก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้แวะมาร่วมงานลอยกระทงนะคะวัดบางฉลงใน
บ้านถล่มเนาะ
บางฉลง ขออภัยหลายๆค่ะเมื่อนี้หนูสิบอกว่าหนูลงสนในละกันนอกในละกันนอกจ้าอยู่ใส่เนาะค่ะเนาะพี่ภาพประกันใดก็ขอโทษขออภัยไว้นะคะวันนี้นะก็ดีใจมากๆเลยนะคะขออำนวยอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะเนาะเบิดทุกเบิดโศกเบิดโลกเบิดไพ่ให้ลอยไปในกระทงเด้อค่ะขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญสมปรารถนาทุกๆคนเด้อค่ะเมื่อนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้มาแจกความมวลความซื่นให้พี่น้องสุขุสุขคนนะคะเนาะถึงจะเป็นเวลาสั้นๆนะคะแต่ก็มีความสุขมากๆเลยนะคะก็ขอฝากติดตามน้องแอมนะเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
กี่มัน ขอบคุณครับขอบคุณครับมาช่วยด้วยใจ เจ้าหน้าที่นะครับช่วยดูรถให้สดใสเข้านิดหนึ่งรถ